สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร โรงเรียนวัดคูยางจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมให้กำลังใจอวยพรให้ทุกคนโชคดี ย้ำไม่มีเด็กเส้น หากพบเรียกเงินแจ้งได้ทันที ติดตามรายงานกับคุณปุ่นธนิตาค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางไปยังโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชน ครู บุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2564 พร้อมให้กำลังใจกรรมการกลางคุมสอบ ข้าราชการครูคุมสอบ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่จะเริ่มทำการสอบ ซึ่งสนามสอบที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร มีผู้สมัครเข้าสอบจำนวน 678 คน ใน 15 วิชาเอก จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางไปยังโรงเรียนวัดคูยาง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนด้วยเช่นกัน ซึ่งสนามสอบของโรงเรียนวัดคูยาง มีผู้สมัครเข้าสอบจำนวน 672 คนใน 12 วิชาเอก โดยมีนายกมลรอดคล้ายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจด้วย และมีผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้เข้าร่วมสอบ ร่วมให้การต้อนรับ
ขอส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่านนะ และก็ขอให้สมองทุกท่านปลอดโปร่งมีสมาธิปัญญาก็จะตามมานะคะ แล้วก็มายืนยันว่าทุกอย่างทุกกระบวนการเป็นไปตามโปร่งใส ถ้าเกิดว่า มีใครมาล่อลวงว่าจะต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทอง แล้วจะได้รับการบรรจุได้รับการผ่านสอบก็ขอบอกทุกคนว่าอย่าเชื่อ และถ้าเกิดกระบวนการนี้โทรไปหาเราได้เลยที่กระทรวงศึกษาเพจเราก็มีกนกวรรณวิลาวัลย์แพทย์เหมือนกันขอให้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ใช้สมาธิดีๆในการทำข้อสอบนะคะ พอเราสมาธิดีนิ่ง ปัญญาของเราก็จะติดตามมาเลย แล้วก็ขอให้รอบคอบนะ ไม่ต้องผลีผามแต่บริหารจัดการเวลาให้ดีแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดทำเสร็จไวก็กลับมาทบทวนนะคะ ก็เรียนยืนยันเลยว่า กระบวนการในดำเนินการการสอบทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสนะคะก็ถ้าเกิดมีใครบอกว่าไปแอบอ้างมีการเรียกเงินเรียกทองโทรไปหาเราเลยนะ อย่าไปเชื่อแล้วก็โทรไปบอกเราเลยว่า โดนมีการอะไรทุจริตอะไรนะเราจะแก้ไขทันทีทันใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะโชคดีกันนะ ค่ะ
ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดระหว่างดำเนินการสอบ กรรมการคุมสอบโปรดทราบ ตามแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัด